มา ออกแล้ว ขณะนี้คุณณัฐพงษ์เป็นตัวนำ อันนี้คุณณัฐพงษ์เป็นตัวนำคู่มังกรโอราน นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณณัฐพงษ์ที่สอง คุณเฮงเฮงที่สาม กอยเนอร์ที่สามคุณเฮงเฮงที่สี่ โค้งไปสาม มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงเป็นตัวที่สอง คุณณัฐพงษ์ที่สามกอรี่รันเนอร์ที่สี่ ฮัลโหลครับเสียที่ห้าต่อไปเป็น มาเก้าเจริญ โค้งไปสองออกทางตรงมังกรโอรานเป็นตัวนำ นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงที่สองฮัลโหลครับเสียที่สาม นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำอยู่ นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำ คุณเฮงเฮงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว อันนี้มังกรโอรานเป็นตัวนำคู่กับคุณเฮงเฮงอันนี้มังกรโอรานเป็นตัวนำคู่เฮงเฮง ฮัลโหลเสียที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้คุณณัฐพงษ์เป็นตัวนำ อันนี้คุณณัฐพงษ์เป็นตัวนำคู่มังกรโอราน นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณณัฐพงษ์ที่สอง คุณเฮงเฮงที่สาม กอยเนอร์ที่สามคุณเฮงเฮงที่สี่ โค้งไปสาม มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงเป็นตัวที่สอง คุณณัฐพงษ์ที่สามกอรี่รันเนอร์ที่สี่ ฮัลโหลครับเสียที่ห้าต่อไปเป็น มาเก้าเจริญ โค้งไปสองออกทางตรงมังกรโอรานเป็นตัวนำ นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงที่สองฮัลโหลครับเสียที่สาม นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำอยู่ นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำ คุณเฮงเฮงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว อันนี้มังกรโอรานเป็นตัวนำคู่กับคุณเฮงเฮงอันนี้มังกรโอรานเป็นตัวนำคู่เฮงเฮง ฮัลโหลเสียที่สามมาออกแล้ว ขณะนี้คุณณัฐพงษ์เป็นตัวนำ อันนี้คุณณัฐพงษ์เป็นตัวนำคู่มังกรโอราน นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณณัฐพงษ์ที่สอง คุณเฮงเฮงที่สาม กอเรนเนอร์ที่สามคุณเฮงเฮงที่สี่ โค้งไปสามมังกรโอรานเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงเป็นตัวที่สอง คุณณัฐพงศ์ที่สามกอรี่รันเนอร์ที่สี่ ฮัลโหลครับเสียที่ห้าต่อไปเป็น ม้าเก้าเจริญ โค้งไปสองออกทางตรงมังกรโอรานเป็นตัวนำ นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงที่สองฮัลโหลครับเสียที่สาม นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำอยู่ นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำ คุณเฮงเฮงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว อันนี้มังกรโอรานเป็นตัวนำคู่กับคุณเฮงเฮงอันนี้มังกรโอรานเป็นตัวนำคู่เฮงเฮง ฮัลโหลเสียที่สาม โค้งไปสองออกทางตรงมังกรโอรานเป็นตัวนำ นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงที่สองฮัลโหลครับเสียที่สาม นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำอยู่ นี่มังกรโอรานเป็นตัวนำ คุณเฮงเฮงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว อันนี้มังกรโอรานเป็นตัวนำคู่กับคุณเฮงเฮงอันนี้มังกรโอรานเป็นตัวนำคู่เฮงเฮง ฮัลโหลเสียที่สาม